สวัสดีครับผมออสนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัท VOX Film นะครับวันนี้ผมมีฟิล์มดีๆที่จะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับที่จะสนใจติดตั้งฟิล์มกรองแสงของ VOX เรานะครับมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมพาไปแนะนำเลยครับผม นี่เลยครับตัวนี้เป็นฟิล์มไทเทเนียมนะครับเป็นฟิล์มไทเทเนียมที่มีนวัตกรรมเคลือบสารไทเทเนียมนะครับป้องกันการลดความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มที่เขาเรียกว่าเป็นฟิล์มที่โทนใสไม่ดำไม่มืดมากนะครับเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชอบฟิล์มที่แบบขับขี่สบายนะครับผมการลดความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้นะครับป้องกัน UV ได้ถึง 99.9% เลยนะครับผมแล้วก็ค่า IR 98.9% เลยนะครับผมแล้วก็มีค่าการลดความร้อนค่า PSER นะครับผมได้ถึง 82.3% เลยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบไลฟ์สไตล์ที่ ไม่มืดมากนะครับผมตัวนี้การลดความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยครับเป็นฟิล์มที่เคลือบสารไทเทเนียมนั่นเองนะครับผมและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิก Clear Series นะครับตัวนี้อาจจะเป็นฟิล์มที่ฮิตแล้วก็ชอบลูกค้าชอบติดมากที่สุดเลยนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นฟิล์มที่ มืดนอกสว่างในเป็นเซรามิกแท้ 100% เลยนะครับตัวนี้ก็คือว่าป้องกัน UV ได้ถึง 100% แล้วก็ป้องกัน IR ถึง 72% แล้วก็ป้องกันการลดความร้อนถึง 79% เลยนะครับตัวนี้ ทุกรุ่นนะครับก็จะมีให้เลือกถึง3เบอร์และผมตัวนี้ก็จะมี 40 60 แล้วก็ 80% นะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการ สนใจก็เลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นฟิล์มเซรามิก Black Pearl นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ฟิล์มมืดนอกสว่างในของแท้เลยครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชอบการเป็นส่วนตัวมากนะครับผมตัวใช้ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับป้องกัน UV ได้ถึง 100% เหมือนกันแล้วก็ ค่า IR ค่า PSER ต่างๆก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มที่เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าทุกวัยเลยนะครับผมตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะติดตั้งฟิล์มกรองแสงของ VOX นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในช่องทางต่างๆได้เลยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ